สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากิน มังคุดกันนะคะ ซื้อมา ห้าโลร้อยนะคะ เราจะมาดู เนื้อข้างในนะคะว่า จะมีเสียไหมนะคะ ถูกมากเลยนะคะห้าโลร้อย จอดซื้อข้างทาง โอ้ ลูกแรกก็เสียเลยค่ะ จะมาดูลูกต่อไป อันนี้สวยค่ะ กินได้ เปรี้ยวอมหวาน อืม อันนี้แข็ง ดูลูกนี้จ้า ว้าว ถือว่าเนื้อสวยอยู่นะคะทุกคน อืม บางลูกก็หวาน บางลูกก็เปรี้ยวนะคะ บางลูกก็หวานอมเปรี้ยว พอกินได้อยู่นะคะ แต่เขาจะได้กำไรไหมคะเนี่ยคุณผู้ชม ถูกมากเลยนะคะ อุ้ยนี่เสีย อันนี้เนื้อสวยจัง มาค่ะมากินด้วยกันนะ อืม อืม แข็ง อืม แต่ข้างในสวยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นอาหารเย็นนะคะ ว่าจะไม่กินอะไรแล้ว ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น จะกินผลไม้ตอนเย็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะลดได้ไหมนะ เดี๋ยวสัก ประมาณ สองทุ่มก็จะหิวข้าวอีกแล้ว เปรี้ยว อืม เนื้อสวยจัง เดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มดูนะคะ น้ำจิ้มทำเองนะคะ ใส่พริก พริกก็คั่วเอง หอม เราชอบทำแล้วก็ติดรสไว้นะคะ เวลาอยากกินของเปรี้ยวๆ เราก็จะเอามาจิ้มกับแจ่วของเรา ไม่ต้องซื้อ อร่อยถูกปากถูกใจ มาจิ้มกันเลย อืม น้ำลายไหล อืม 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 ไปได้ พ่อค้าเขาจะได้กำไรไหมเนี่ย อืม สงสารจัง ขายแพงก็คนขายเยอะก็ไม่ได้ขาย ลดราคากำไรก็น่าจะน้อยนะคะ สู้ๆนะทุกคน มาจ้ะมากินด้วยกัน มังคุด อืม นี่จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ตอนเย็นอากาศดีมาก จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย พอแล้วนะคะ อิ่มแล้ว นี่ก็จะมาได้กินต่อวันหลัง ส่วนอันนี้ก็จะเก็บไว้กินรอบดึกนะคะ เราจะกินผลไม้ตอน ตอนเย็น เราจะไม่กินข้าว ว่าจะทำได้ไหม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย